The Heart Killer
ครับเขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่านะครับ ก็
ครับผม
วันนี้ late นิดหน่อยขอโทษด้วยนะครับรอกันนานเลยขอโทษด้วยนะครับ ก็ครับผม
ใช่ใช่
เริ่มกัน
อ่ะพูดถึง The Heart Killer นะครับที่งานวันนี้ยังไงฮะ
วันนี้ก็เป็นเอ่อ Final อี พี Fan Party นะครับก็เอ่อก็จะมีความพิเศษมากกว่า Final อี พี ธรรมดาคือจะมีโชว์เพิ่มขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาร่วมลุ้นตอนจบไปด้วยกันนะครับ
ใช่
เป็นทีมแรกด้วยนะที่เปิดประเดิมเป็น
วิธีรูปแบบใหม่
ใช่ใช่เป็นเรื่องแรก
เขาเรียกว่า test
เอา test เหรอ
อ่าแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยซีรีส์อื่นๆก็จะเป็นอย่างนี้ไปหมด
ใช่ เพราะว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยไม่ใช่ค่ายธรรมดาเนาะ นอกจากผลิตเพลงผลิตซีรีส์แล้วนะครับผม ก็ทำคอนเสิร์ตด้วยนะครับแหม
อย่างพอขึ้นชื่อว่าปาร์ตี้แล้วความสนุกมันต้องเบอร์ไหนคะ
ใช่
เบอร์ใหญ่เลย
คนที่อยู่ข้างในลุกขึ้นมาเต้นได้ครับ
อ่า
มันต้องมีเครื่องดื่มด้วยไหม
เลยนะครับ
เฮ้ยคนละคนละปาร์ตี้คนละปาร์ตี้
ใช่ ดีครับ สนุกมากขึ้นเพราะว่าเราดื่มปุ๊บ สปอนเซอร์เข้าได้ครับ ใช่ครับ
ครับสามารถซื้อได้ที่ จี เอ็ม ที วี Shop นะครับ
ใช่ครับ
ในงานนอกจากได้ได้ดู อี พี จบไปพร้อมๆกับแฟนคลับแล้ว จะมีโชว์อะไรพิเศษบ้างคะ
จริงๆเราขนโชว์มาเยอะมากเลยครับ ประมาณเกือบสิบเพลงได้ครับ ซึ่งแต่ละโชว์ที่เราคัดสรรมาเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนต้องไม่เคยฟังแน่นอนครับ ก็ยังไงวันนี้อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเรา แล้วก็ร่วมชมซีรีส์ตอนจบไปด้วยกันครับ
ใช่
อ่ะอยากโชว์ของคู่เราคุณกระดัง
อืม
อะไรนะครับ
จู้โชว์ของคู่เรา
จู้กับดัง
คู่คู่จุงกับดังใช่ไหมครับ พูดได้เลยว่าครบจบในในที่เดียวอ่า
เฮ้ยที่เดียวเลยเหรอ
ที่เดียว
อืม
มึงไปหลายที่เหรอเนี่ยหมายถึงก็คือที่นี่แหละครับจบที่นี่ก็คือได้ทั้งร้องได้ทั้งเต้นครับผมแล้วก็แบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีแบบบางซีนที่ทำให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีมีผีเสื้อโบยบินในท้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ
หมายถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขิน
มันเป็นสแลงอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
Butterflies แบบ Butterflies
ต้องบอกมีความมวล
ต้องมีมวล
มวลเหรอ
แล้วมวลของต้องมันขึ้นก็เข้า
อันนั้นอันนั้นคนละมวลท้องแต่แต่ที่หมายถึงอ่ะคือคือว่าแต่ละเพลงที่เราเลือกมามันเป็นเพลงที่มันมีแบบ hidden meaning คือแบบมีความหมายแฝงในนั้นด้วยครับผมใช่แบบไม่ว่าจะแบบอยู่ใน action ท่าเต้นหรือว่าเป็นแบบการ acting
อ่าใช่
ก็อยากให้รอดูเนาะ
ใช่ อย่างเช่นมาหาหน่อยก็แปลว่าคิดถึงอ่าอะไรอย่างเงี้ย hidden hidden meaning อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่ hidden นะ อันนั้นมาเลย
เออ
ผมก็เอ่อรวมๆครับ ก็จริงๆเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อโชว์วันนี้ครับจะรวมไว้ทุกรสชาติครับเอ่อสุขเศร้าเหงา
เฮ้ย
น่ารักมีหมด
อ่า
อ่าครบรสครับครบรสก็อยากให้เราติดตามอีกอีกอีกไม่กี่อึดใจครับ
แต่ในแต่ในซีรีส์มันแซ่บแล้วนะเธอบนเวทีมันจะเบา
หวานสิ
ได้เด้อ
เวทีเวทีก็ว่าใช่
โรแมนติกมาก
romantic comedy จริงๆ วันนี้พิเศษนะ ได้น้องเคนน้องพอมาร่วม
เออ
ใช่
อ่ะน้องสองคนยังไงเนาะอ่ะน้องสองเอามาแนะนำตัวหน่อยมาแนะนำตัวหน่อยสิ
พาน้องใหม่มาแนะนำตัวหน่อย
อ่า
สวัสดีครับพอครับ เล่นเป็นน็อตเพื่อนเพื่อนเบฟครับ
ใช่เพื่อนจริงไหม
เพื่อนเหรอ
ใช่เพื่อนเหรอ
โอเค
เพื่อนกันภาษาอะไร
โอเคปะ
สวัสดีครับ ชื่อเคนครับเป็นเบฟน้องพิการครับ
อ่า
สองคนนี้แรงสู้พี่ๆทั้งสองสองคู่นี้ได้ไหม
สี่ คนได้ไหมเออ
จริงแล้วเนาะ
สบายต้องได้อยู่แล้ว
เอ้ย
ไม่ยอม
เนี่ยพอคอ
แต่คือเรื่องจริงนะ คือเรื่องจริง
ทำไมเด็กมันมีแรงเยอะกว่าดัง
โอ้เด็กเออไม่ไม่ใช่เด็กน้องๆดีกว่าน้องๆอ่าน้องๆเขาเรียกว่าแบบเป็นคนที่ alert ตลอดเวลาครับผมแบบเอ้ยทำนู่นทำนี่ acting อะไรเขาคือใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเราอย่าไปยอมเราไปยอม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ไม่ออกพี่
อะไรนะบอกเลยชีเสิร์ฟเลย
มีสอน trick อะไรน้องๆบ้างไหมคะ
น้องมาสอนเรา
เออก็เดี๋ยวเอาไว้ว่าในโชว์ก็จะมี part ของน้องๆด้วยอ่าใช่ใช่ก็อยาก
รอติดตาม
ใช่ใช่น่ารักแน่นอนครับ
ครับผม
อย่างพวกน้องๆมีลุ้นไปต่อไหมคะลุ้นไปต่อแบบไปเสิร์ฟชีเสิร์ฟต่างๆ
อุ้ย
ตอนนี้ถ่ายอะไรอยู่
จบยังจบยัง
ยังไงดี
แล้ว
อ่า
Boy in Love เปิดเทอมใหม่หัวใจหัน
อ่า
โอ้แค่ชื่อก็น่ารักแล้ว
ขิงแล้วนะขิงแล้วนะ
เอาละ
เอออ่ะอันนี้ถามถึงกระแสบ้างค่ะกระแสซีรีส์เราก็คือโด่งดังทั่วประเทศเลย แล้วก็แฟนๆต่างประเทศเอง วันนี้ก็บินมาหาพวกเราด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับก็โอ้รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนคอยช่วย support กันมาตลอดตั้งแต่โอ้ อี พี แรก ๆ เลยยัน อี พี จบแล้วเนี่ยครับใช่ขอบคุณทุกคนที่ทำงานอย่างหนักครับ
ครับผมจริงๆพวกผมก็จริงๆตั้งแต่เลิกตั้งแต่แรกวันแรกที่เจอกันเลยครับก็คุยกันว่าเออพี่ซีรีส์ของเราจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยจริงๆพอเราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราเดินค่อนข้างไกลพอสมควร
ใช่
ใช่ใช่ใช่วันวันละสองหมื่นเก้าเนาะ
อืมสองหมื่นเก้าก็
อ๋อคนละคนละไกลคนละไกล sorry
ครับครับครับผมก็เออเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
เออมันเหมือนผ่านมาไม่นานเนาะแบบสามเดือนอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
เขาเรียกมันเหมือนจะนานแต่ว่ามันผ่านไปไวมากเลย
จริง
ใช่ครับแป๊บๆมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ที่คอยอยู่ support แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันเอ่อสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะสร้าง
ความทรงจำดีๆไว้ด้วยกัน
เออความทรงจำดีไว้ด้วยกันครับ
อย่างอย่างวันนี้จะมี moment อะไรให้แฟนได้แบบร่วมจอยไปกับเราบ้างคะหมายถึงว่าใน part ของซีรีส์
อุ้ยอย่างที่เห็นใน teaser ก็คือเราเราเออสองพี่น้องก็คือเข้าเข้าไปในคุกแล้วอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็เดี๋ยวสองคนพ่อนักรักจะเข้าตามมา
ใช่ แต่จะเข้ายังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พอนักรัก
ใช่ใช่
ไปขอเลย
มันจะปิดจบอย่างสวยงาม
ปิดจบอย่างสวยงามไหมเหรอ
ขึ้นชื่อว่าความรักครับ
เออ
สวยงาม
หล่อเลยอ่ะหล่อเลยอ่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้มีซีนใหญ่ด้วยครับ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
มันมีความเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ไหมฮะสำหรับ อี พี สุดท้ายวันนี้
ไม่ซ่อนเลยครับ
ไม่ซ่อนหรือปล่อยปล่อยมาเลย
ใช่ปล่อยมาเลย ผมเชื่อว่าวันนี้จะมีมีหลายซีนเลยที่ทำให้ทุกคนแบบคาดไม่ถึง
อ่านี่ไงความเซอร์ไพรส์เนี่ยคุณคาดไม่ถึงนี่แหละ
ใช่ใช่คือมันจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นในในข้างในอะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอดูกัน ข้างในหมายถึง
ในคุก
ในคุกอะไรอย่างเงี้ย
ในคุก
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออนี่แหกเข้าไป เออ ไม่รู้แบบไปในบทบาทอะไรก็ไม่รู้
คือสองสองพี่น้องเนี่ยติดคุกใช่ไหมครับ แต่สองเพื่อนข้างหลังเนี่ยเอ้ย
สองนักรักสองนักรัก
สองนักรักเนี่ยเขาติดเราครับอ่าเขาติดใจ
เออเกื ก็เลยยอมเลยครับ
อย่าบอกว่าจะไปร้อนกันในคุกไม่ได้นะ
เขาเรียกว่าเอ่อคิดถึงก็เลยต้องเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่มันแบบเราทนความคิดถึงไม่ได้
รักแค่ไหน อะไรนะ
ไม่แต่มันก็มีเรื่องราวเพราะมันมี story เรื่องราวที่แบบทำให้เรา
ไม่ได้จบนะ
ไม่ได้จบวันนี้ต้องมีที่สองนะ
อ่ะเราเจอกันใหม่ใน
ใน
รอเล่น
ในแล้วเจอกันใหม่ในคุกครับ
ไม่
ไม่ใช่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 
ออกออกมาแล้วเดี๋ยว
อย่าเลย
ออกหน่อยออกหน่อย
ครับ
ใช่ครับ
โปรเจกต์ต่อไปยังไงบ้างคะมีแบบจะไปพบปะแฟ
เออจะมี
นๆต่างประเทศบ้างไหมลูก
ทัวร์ fan meet
ครับตอนนี้ก็มี plan ไว้คร่าวๆแล้วก็ยังไงก็ฝากรอติดตามครับผม
ใช่ผมอย่าเชื่อนะครับเชื่อว่าในเอ่อเซตนี้นะครับหมายถึง The Heart Killer นะครับก็น่าจะมีโอกาสได้ไปหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝั่งเอเชียนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นฝั่งยุโรป อาจจะมีคิวคิวขึ้นมาบ้างแล้วแต่อุบไว้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
แต่ซีรีส์เรื่องนี้มันตกแฟนคลับต่างประเทศได้เยอะขึ้นจริงๆความรู้สึกเราสองทั้งสี่คน
ใช่
มันอินเตอร์เวอร์
มันอินเตอร์มาก
คือความรู้สึกดังเลยนะ ตั้งแต่คือเมื่อกี้ไปทำ benefit มาครับ คือจริงๆได้เจอแฟนคลับใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย คือแบบเขามาจากโซนแบบยุโรปแบบเป็นฝรั่งอะไรเงี้ย ผมพูดเลยว่าแบบฝรั่งน่าจะครึ่งฮอได้ ใช่แล้วก็แบบคนเอเชียอะไรเงี้ยครับผมคือ mix กันมากเลยตอนนี้ก็แบบดีใจมากๆที่ซีรีส์เรามันไปแบบถึงประเทศเขาเนาะคือเอาจริงๆไกลมากเลยนะแบบบางคนแบบมาจากนอร์เวย์หรืออะไรเงี้ยที่คุยกันคือไกลมากครับ
งั้นก็ก็บนบนบ่งบอกว่ากระแสของซีรีส์ในต่างประเทศปังมากนะถ้ามีแฟนคลับมาขนาดนี้
โอ้โหยังไงดีครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณเชื่อว่า
ครับใช่
เอ่อทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็รวมถึงทีมงานก็รู้สึกดีเหมือนกันหมายถึงว่าดีใจเหมือนเหมือนกัน
ดีใจ
แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ที่ support ครับ
ใช่ใช่ใช่ดีใจครับเพราะว่าเหมือนพอมีแฟนคลับต่างประเทศเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางค่ายเราสมมติว่าเรามีหนังสือใช่ไหมครับหนังสือนิยายของเรื่อง The Heart Killer ครับทางค่ายเดี๋ยวก็จะผลิตเป็นแบบเล่มเล่ม
แปลเหรอ
เล่มแปลให้แบบแฟนคลับอินเตอร์ด้วยอะไรด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่ฝากซื้อด้วยครับ จี เอ็ม ที วี Shop ครับ
เอาขายของด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีมีของน่ารักมากมายเลยครับ
นี่
เออ photocard photo photoshoot อะไรอย่างเงี้ยครับ
Photoshoot เลย
photoshoot อะไรไม่รู้
หมวกหมวก
หมวกหมวก
มีมีเสื้อมีเสื้อแบบทีมโบลิ่ง
น่ารักน่ารักเป็นที่ระลึกครับใช่
พี่จุนเป็นตัวแทนหน่อย
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ
ครับผม ครับผมก็ครับผมอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนพวกเรานะครับผม The Heart Killer ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับผมจนถึงวันนี้เรามา Final อี พี แล้วครับผมแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกันแบบนี้ ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขมากที่เจอทุกคนนะครับผมระหว่างหลังว่าหลังจากนี้พวกเราจะมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ฝากด้วยนะครับ The Heart Killer ครับ
เอ่อถ้าอยากดู
ครับ
อยากดูย้อนหลัง
ย้อนหลังยังไง
ครับได้ได้ครับ
พี่เฟิร์สไหนพี่เฟิร์สยังไง
วันนี้ทุกคนทุกคนเก่งกันมากเลยครับ ครับก็ถ้าอยากดูย้อนหลังนะครับ สามารถรับชมได้ที่แอป iQIYI นะครับ ที่เดียวเท่านั้นครับเวอร์ชัน uncut ครับ
อ่ะ inter fan inter fan inter fan หน่อย
อ่ะดัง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 
Okay, so thank you everyone for supporting The Heart Killers. The series has been an amazing experience for us because that's twelve weeks and all of you nailed every every single trend on X. Like we actually reached like one million tweets for like four episodes, five episodes.
Yeah, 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 bro.
Yeah, and that's like a really good engagement for us, and everyone worked so hard. So thank you so much for coming and joining our concert as well.
啊， 我
Thank you.
啊，先说一下啊，非常感谢你们的支持。我先希望每个人在这里，每个演员，พี่เฟิร์สพี่ข้าวตังดัง真的很努力，为了给你们看的最好的电视剧，所以我们希望你们都要喜欢，请多关照，谢谢，ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวบีให้ผมแปลเป็นไทยอีกไหมครับอ๋อยาวยาวยาวคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆความหมายคล้ายๆครับครับ
มี stream นะคะวันนี้มี stream
อะไรนะครับ
อ๋อมี live streaming ด้วย
อ่ะบอก stream หน่อยใครที่มาไม่ได้ลูกสุดท้าย
ตอนตอนนี้ซื้อบัตรยังทันอยู่ไหมครับ
ครับ
ครับก็ถ้าสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็เกิดอยากดูขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ สามารถซื้อบัตรแบบ live streaming ได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ใช่
โอเคค่ะ
ครับผม
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะกล้องช่องวันนะ
ครับ อันไหนนะครับ
ที่มียกมือ
ที่มีไฟที่มีไฟแต่ไม่เปิดไฟอะค่ะ
แรงมาก
ไปหมดไม่มีอะไร
ประหยัดหน่อยช่วงเนี้ย
ที่มีไฟสีแดงลูก
เอาแดงสองอันเลย
มีได้ของอัน
โบกมือทักทายได้เป็นวิดีโอค่ะอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวภาพนี้นะคะแป๊บนึงได้ไหมช่องวันได้นะ
ได้ไหม
โอเคได้อ่ะแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายภาพนี้นะ